ยังคงเจียวจ้าวในวงการนักร้องและแวดวงการเมืองทั้งที่เคยได้ประโยชน์จากการร้องและได้รับผลกระทบจากการร้องไม่น้อยโดยเฉพาะเหล่าบรรดานักร้องที่ถูกมองเป็นหนึ่งในเบี้ยหรือม้าบนกระดานหมากรุกการเมืองในห้วงเก้าปีที่ผ่านมาในทิศทางที่เป็นคุณกับฝ่ายอำนาจรัฐห้วงรัฐบาลสามปจากล่าสุดที่พี่ศรีศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินที่ผู้คนในวงการเมืองเรียกเป็นนักร้องมือวางอันดับหนึ่งตกเป็นผู้ต้องหาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกรวบคาสำนักงานในคดีหลังข่มขู่เรียกเงินสามล้านบาทจากอธิบดีกรมการข้าวโดยมีผู้ต้องหาร่วมที่ถูกรวบในเวลาไล่เลี่ยวันเดียวกันคือเจ๋งดอกจิกประธานกลุ่มรวมใจรักชาติคณะทำงานเขตราชการที่สิบเอ็ดและพิมพ์ณัฐฐาจิรพุทธิภาคอดีตผู้สมัครสสและสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติที่วันนี้ทางพรรครวมไทยสร้างชาติโดยขิงเอกนัฏยืนยันเจ๋งดอกจิกไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสสคณะกรรมาธิการตรวจสอบผู้ที่มาเป็นคณะทำงานหากพบกระทำผิดต้องให้ออกโดยเตรียมประชุมกรรมการบริหารพรรคขับพิมพ์ณัฐฐาพรุ่งนี้ย้ำถือเป็นการกวาดบ้านรวมไทยสร้างชาติโดยศรีสุวรรณจรรยาถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับทรัพย์หรือประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบร่วมกันข่มขืนผู้อื่นให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดหรือไม่กระทำการใดตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางถูกตำรวจสอบเครียดกว่าเก้าชั่วโมงก่อนจะได้รับการประกันตัวโดยใช้หลักประกันเป็นเงินจำนวน สี่แสน บาทที่แม้เจ้าตัวจะยืนยันว่าไม่ได้เรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการข้าวที่โยนเงิน ห้าแสน บาททิ้งที่ข้างบ้านเพราะไม่รู้มีใครนำเงินมาแขวนไว้ภรรยาไม่รู้เรื่องได้นำเงินดังกล่าวมาให้ดูเห็นว่าไม่ใช่เงินของตัวเองเข้าข่ายน่าสงสัยจึงนำไปทิ้งเพื่อปัดให้พ้นตัวเองไปก่อนยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกตกใจแต่ไม่ทำให้ขวัญเสียและอ้างว่าคดีที่ตนโดนมาจากผู้เสียประโยชน์หนึ่งในนั้นคือผู้เสียหายในคดีนี้ที่ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นทำให้เจ้าตัวอาจเกิดความหวาดวิตกยืนยันว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานทุกอย่างที่สามารถหักล้างทุกอย่างในคดีได้แต่ทางด้านตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่ปรากฏว่ามีทั้งคลิปเสียงการข่มขู่พูดคุยต่อรองที่มาจากกลุ่มบุคคล สองถึงสาม คนกับภริยาของอธิบดีกรมการข้าวไปจนถึงการพูดคุยผ่านไลน์น่าสนใจว่าเคสพี่ศรีนักร้องนอกจากจะทำให้แวดวงนักร้องสะเทือนจับสัญญาณจะมีการวางงานไล่สอยนักร้องนอกจากพี่ศรีจากนี้หรือไม่อย่างที่สนธิยาสวัสดีอีกหนึ่งนักร้องต้องรีบถามนักข่าวก่อนเลยวันนี้ว่าไม่มีหมายจับหรือตำรวจมารอตนใช่ไหม และออกตัวว่าตนไม่ใช่นักร้องแต่เป็นนักการเมืองที่รับเรื่องร้องเรียนไม่หวั่นซ้ำรอยพี่ศรีคุยรับมรดกสวนปาล์มประกอบธุรกิจเงินสะพัดหลักร้อยล้านพร้อมร้องทุกฝ่ายหากมีหลักฐานไม่ใช่เฉพาะพรรคก้าวไกลโดยบอกไม่รู้จักศรีสุวรรณเป็นการส่วนตัวไม่เคยคุยกันมีเพียงครั้งเดียวที่ออกรายการโทรทัศน์และตนไม่ใช่นักร้องเรียนมืออาชีพเหมือนศรีสุวรรณและการทำงานของตนที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายไม่เคยร้องสวนงานราชการโดยปมนักร้องยังมีการวิเคราะห์ล้อกันไปถึงทิศทางทางการเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลทหารของสามป.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการเทียบเคียงผลงานการร้องของเหล่าบรรดานักร้องในห้วงดังกล่าวหลายรายรวมถึงพี่ศรีทั้งระยะยาวและระยะสั้นในห้วงของการเปลี่ยนอำนาจว่าส่วนใหญ่เรื่องที่ร้องจะไปในทิศทางเป็นปฏิปักษ์กับกลุ่มฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลลุงตู่ขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือนักเคลื่อนไหวการเมืองจนถูกมองเป็นสารตั้งต้นในการชงไปสู่ปฏิบัติการนิติสงครามของรัฐบาลผ่านองค์กรต่างๆโดยเอาแค่ของพี่ศรีนอกจากร้องเรื่องเคสของกรมการข้าวและกรมฝนหลวงที่ยื่นต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณและยื่นผ่านผู้กองนัดแล้วในห้วงหกเดือนที่ผ่านมาอันเป็นช่วงผลักรัฐบาลใหม่ยังมีการยื่นร้องนายกเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยต่อองค์กรอิสระปปช.สตง.ผู้ตรวจการแผ่นดินราวแปดคดียื่นร้องเอาผิดข้าราชการเคสทักษิณอีกสี่เคสยื่นร้องพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าต่อองค์กรอิสระอีกแปดเรื่องยื่นตรวจสอบพรรคอื่นๆและศักดิ์สยามอีกสี่เรื่องอย่างที่ทั้งชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักแฉและไพศาลอดีตกุนซือรองนายกโพสต์เฟซบุ๊กว่านักร้องไปเป็นอาชีพฮอตในช่วงเก้าปีที่ผ่านมาเพราะมีอำนาจสนับสนุนและใช้เครื่องมือเป็นการทำลายฝ่ายที่เห็นต่างหรือตรงกันข้ามจึงขยายผลเป็นอาชีพทำมาหากินเป็นล่ำเป็นสันจำนวนมากร้องไปรีดไปรีดทั้งเป็นค่าทิ้งเรื่องที่ร้องรีดทั้งเป็นค่าไม่ร้องเขาร้องแล้วรีดคู่กันมานานนักหนาแล้วจนนักการเมืองและข้าราชการเดือดร้อนโดยทั่วหน้าพวกนั้นจ่ายเงินแล้วก็รีดไถช่อฉนต่อบ้านเมืองก็เสียหายราษฎรก็เดือดร้อนนี่คือการสร้างกลุ่มนักร้องขึ้นในยุคที่ผ่านมาอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พวกนักร้องทำงานได้ก็คือมีองค์กรอิสระหรือเจ้าหน้าที่ที่คอยรับลูกเป็นเครื่องมือให้กับขบวนการนี้